เอาล่ะ คอมเมนต์สนั่นเดือดกว่าทะเลหม้อไฟ หลังกันโพสต์รูปนี้พร้อมเผยความรู้สึกถึงเบลล่าจ้า เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ทำเอาบรรดาแฟนคลับกรี๊ดกร๊าดกันยกใหญ่ เมื่อนักร้องเสียงหวานมีเสน่ห์อย่างหนุ่มกันนภัทร อินใจเอื้อออกมาโพสต์ภาพคู่กับนางเอกสาวสุดฮอตอย่างเบลล่าราณีแคมเปน หลังจากที่ทั้งคู่ได้มีโอกาสมาเจอกันในการแสดงหมู่สอง พร้อมเขียนแคปชั่นสุดหวานสารภาพแบบไม่มีกั๊กว่า ผมปลื้มคุณ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับของทั้งสองคน ไม่ว่าจะเป็นแม่ยกของนักร้องดังกันนภัทรที่เป็นปลื้มกับกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ หลายคนก็มีคอมเมนต์ในส่วนของเบลล่า บอกว่าให้เบลล่าหนีไปและอื่นๆอีกมากมาย เช่น เบลล่าดีกว่า ควรเหมาะกับคนที่ดีๆจ้า พร้อมกับคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมาย สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ